ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
ครับสวัสดีครับผมนายสุชัย เลยะกุลนะครับขนส่งจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ด้วยความยินดีนะครับที่รับ การคัดเลือกให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี 2566 ครับในส่วนหลักการทำงานของผมก็คือการครองตนเนี่ยก็เราก็ดำรงตนง่ายๆคือยึดหลักศีลห้านะครับ พยายามอยู่ในกรอบของศีลห้านะครับไม่เบียดเบียน ผู้อื่นนะครับไม่ ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับ แล้วก็ เป็นตัวอย่างของน้องๆนะครับไม่หมกมุ่นอยู่ในอบายมุขทั้งปวงนะครับ ในส่วนของการครองคนก็คือว่า เราก็ต้องมีความรู้นะครับจากประสบการณ์ ที่เราทำงานรับราชการมานะครับความรู้ที่เราศึกษาค้นคว้านะครับ ทั้งตั้งแต่ที่เราเรียนรู้มาในอดีตแล้วก็ที่เราค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ เราต้องมีความรู้ ในงานที่เราปฏิบัติพอเรามีความรู้นั่นแล้วมีประสบการณ์แล้วเนี่ยเราก็สามารถ เอามาเป็นโค้ชแนะนำน้องๆในที่ทำงานได้นะครับเราก็จะได้รับศรัทธานะครับทำให้เราขับเคลื่อนงาน ที่มีความยุ่งยาก บางเรื่องต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับได้อย่าง ราบรื่นนะครับ ในส่วนของการครองงานก็คือว่า ในการทำงานหลักการทำงานของผมก็คือจะมีการวางเป้าหมายในการทำงานไว้ชัดเจน อย่างยกตัวอย่างของงานของสำนักงานขนส่งเราเนี่ยก็จะมีทั้งงานบริการในสำนักงาน แล้วก็งานบริการที่ภายนอกสำนักงาน อย่างเช่นรถโดยสารประจำทางเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ที่เรา ทำให้การไปเป็นคนขับเคลื่อนรถโดยสารประจำทางเองแต่เราเป็นผู้กำกับ ให้มันเป็นไปตามคุณภาพเนี้ย ในสำนักงานเองเนี่ยเราก็ต้องมีเป้าหมายว่าเราจะปฏิรูปสำนักงานเราให้ไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่ทางราชการต้องการอย่างไงนะนี่ก็ต้องใช้ พลังในการขับเคลื่อนมากมายมีแผนมีขั้นตอนนะครับต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนของหน่วยงาน กระบวนการภายนอกเนี่ยอย่างเช่นการให้บริการโดยสารประจำทางเนี่ยนี่เป็นปัญหายุ่งยากมากนะครับเราต้อง ใช้การประสานทั้งกลุ่มผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับให้ความเข้าใจแล้วก็มาปรับเปลี่ยน ตามแนวทางของเรารวมถึงนำเทคโนโลยีเข้ามาแก้ไขปัญหา ปรับปรุงระบบงานทั้งภายนอกและภายในนะครับ
จะ
ในส่วนของข้อเสนอนะครับที่จะฝาก ถึง ผู้ที่ทำราชการอยู่นะครับในการทำราชการเนี่ยมันเป็นงานที่ทำเพื่อส่วนรวมเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับเราได้รับมอบหมายหน้าที่อันใดมาก็ขอให้ตั้งใจ ทำงานหน้าที่นั้นให้สุดความสามารถตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็พยายามศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมอยู่เสมอนะครับ อย่าไปหลงติดกับพวก อบายมุขนะครับซึ่งเป็นตัวล่อนะครับทำให้เรา เสียสมดุลในการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็ มีมิตรไมตรี กับทุกคนนะครับ วันหนึ่งเพื่อนๆ ที่เรามีมิตรไมตรีด้วยก็อาจจะกลับมาช่วยเรานะครับ ก็ ดำเนินชีวิต ไม่ฟุ้งเฟ้อนะครับเรียบง่ายนะครับก็ พยายามศึกษาค้นคว้าเทคโนโลยีใหม่ๆนะฮะอย่าให้ใครเขามาว่าว่ารับราชการแล้วไม่ทันสมัยนะครับก็ ฝากน้องๆเรื่องเหล่านี้ไว้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ
เดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน